สวัสดีค่ะวันนี้ หนูจะมา ทำกันบ้านกับหนูเอาผมสีน้ำตาลส่วนโบหนูจะเอาเป็นสีน้ำเงินถ้าใครอยากระบายของหนู มาที่บ้านของแคหนูแล้วมาระบายได้นะคะ
ค่ะไหนหนูเอาผมสีอะไร
น้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาล
นี่โบตรงนี้ก็สีน้ำเงินนะคะ
อ๋อ สีน้ำเงินอืม
มันจะบอกว่านะหนูใช้สีฟ้ากลายเป็นน้ำเงินเลยนะทุกคนส่วนสีน้ำเงินกลายเป็นสีฟ้าเลย
อืม
ดูสิว่าหัวมันเป็นสีฟ้าด้วยไหนเป็นสีน้ำเงินค่ะ
อืม อ่ะทำไปเลยค่ะทำไปเลยค่ะเอาโบสีน้ำเงินด้วยนะ อืม
อยู่ป.1 นี่คืออยู่ห้องป.1 ป.2 ต่างหาก
หนูอยู่หนูอยู่อนุบาลสามค่ะนี่อนุบาลสามได้แค่นี้
อันนี้ตัวการ์ตูนหนูเพิ่มมาเป็นป.2 ค่ะ
อืมอยู่อนุบาลเอาไหนโบ
หนูจะตั้งชื่อว่า ไฟดิ้งหนูจะตั้งชื่อว่า น้องผีเสื้อ สุดแสนน่ารัก
อืม เสร็จหรือยังอ่ะจะทำยังอ่ะ
หลังเสร็จ
อื
ช่าง
ม